จุดที่ลุ้นที่สุดเลยสำหรับการเดินทาง สี่ วันนี้พลังงานเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเตือนโลเบตแล้ว เช้าวันที่สามเราอยู่ที่บัววัฒนารีสอร์ทสวนผึ้งเป็นรีสอร์ทแบบท่ามกลางธรรมชาติบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดจองเร็วหน่อยก็จะได้บ้านที่อยู่บนต้นไม้แบบนี้นี่หลังนี้สวยมากเลยนะครับเห็นไหมครับนี่คือบ้านที่เป็นต้นไม้แบบนี้ นี่ก็เป็นอีกหลังนึงอยู่ข้างบนต้นไม้เลย นี่ก็เป็นโซนบ้านเป็นหลังๆแล้วก็แต่ละหลังเนี่ยก็จะมีที่จอดรถซึ่งเขียนไว้ให้เลยครับ นี่เหมาะสำหรับกลุ่มทีมจัดงานสัมมนาเป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นกลุ่มน่าจะโอเคมากเลยตอน ค่ำตอนมื้อเย็นก็สามารถที่จะสั่งเป็นหมูกระทะ กระทะร้อนต่างๆนะครับ มารับประทาน บริเวณ ที่หน้าห้องพักได้เลยอันนี้ก็จะเป็นโซนที่ ผมพักนะครับข้างล่างก็จะมีลำธารโอ้มีบ้านต้นไม้อีกหลังหนึ่ง นี่ ใกล้ลำธารเล็กๆ สวยมากเลย คือโซนข้างหน้ารีสอร์ท นี่ก็เป็นร้านอาหารเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนนี่ นี่ อ๋อนี่นี่เป็นร้านกาแฟด้วย ต้นขนมหวานสะพานกาแฟ เป็นที่นั่งของร้านกาแฟ ขึ้นไปข้างบนเลย นี่โอ้สวย โอ้ อ่า เป็นภาพมุมสูง เป็นของในโซนของร้าน กาแฟ
ถ้าดูหลังคาเขาจะเอาเศษไม้มา
เออเออ เข้าใจว่าก็ที่เขาทำตรงนี้แหละก่อนที่เราจะออกการจากบัวรีสอร์ทสวนผึ้งเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้ให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งสำหรับการรีวิวที่พักที่สวนผึ้งรีสอร์ทโอเคอันนี้เรามาสรุปกันก่อนที่เราจะออกเดินทางกันวันที่สามมาถึงที่พักเมื่อคืนเราใช้ระยะทางไปทั้งหมดอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหก กิโลเมตรก็ยังคงศูนย์บาทอยู่ครับจากหาดใหญ่ในวันแรกแล้วเข้าที่พักที่หลังสวนแล้วออกจากอำเภอหลังสวนมาอำเภอสวนผึ้งราชบุรีเราก็จะออกเดินทางกันจากอำเภอสวนผึ้งเข้าสู่ตัวเมืองราชบุรีแล้วเราก็ไปหาที่ชาร์จพลังงานแบตเตอรี่ที่ปั๊มปตท.ที่ราชบุรีเราไม่สามารถที่จะจองได้อีกเช่นเคยเราก็ต้อง walk in เข้าไปใช้หลักเกณฑ์การดูเวลาจะให้ถึงประมาณ สิบสามนาฬิกาหรือ สิบสี่นาฬิกา ก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะรอจนกระทั่งว่าเลย สิบห้า นาทีของรอบชั่วโมง แล้วเราก็สามารถที่จะเข้าชาร์จได้ แต่แผนสำรองเราก็สามารถที่จะไปเข้าชาร์จที่ศูนย์ เอ็ม จี ราชบุรี ตอนนี้พลังงานแบตเตอรี่เหลืออยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โหมด Eco ใช้ได้ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร อีกอย่างหนึ่งพอเวลาเราดับเครื่องสตาร์ทเครื่องเข้ามาใหม่ ระบบจะปรับเป็นโหมด normal อัตโนมัติต้องการที่จะใช้พลังงานแบบประหยัดก็ปรับมาตรงที่โหมด Eco นะดูว่าโหมด normal สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ หนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตร แต่พอเราปรับมาเป็นโหมด Eco ประหยัดพลังงานก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยครับ ก็จาก หนึ่งร้อยเก้า ก็เป็น หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร แล้วผมก็ใช้โหมด Conserve การเจนพลังงานคืนกลับมาเนี่ยในระดับ สอง โอเค เดินทางกันต่อครับ ตอนนี้มาถึงจุดชาร์จ ฝนตกมาก จากจุดนี้ได้มา หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเราจะไปสถานที่ท่องเที่ยว หินเขางูอยู่ห่างจากจุดนี้เนี่ยก็ สิบหก กิโลเมตรนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเดินทางต่อไปยังสมุทรปราการ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานหินเขางู โอ้
โอ้ลิงเยอะชี่
สำหรับวันที่สี่ของการเดินทางเราจะออกเดินทางตั้งแต่เช้าเลยเป็นสิ่งท้าทายสำหรับวันนี้ว่าเราจะใช้เวลาในการเดินทางเท่าไหร่จากอำเภอพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการไปยังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาระยะทางกว่าเก้าร้อยกิโลเมตรเดินทางรวดเดียวเลยครับว่าเราจะใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่สำหรับการชาร์จครั้งสุดท้ายเมื่อวานเหลือพลังงานแบตเตอรี่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้อีกหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรระยะทางรวมที่เราเดินทางมาจนกระทั่งถึงอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรยังไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับการชาร์จพลังงานแบตเตอรี่แม้แต่บาทเดียวครับออกเดินทางขณะนี้เวลา หกนาฬิกาหกนาทีจากหมู่บ้านที่สมุทรปราการ มาถึงจุดชาร์จจุดแรกสำหรับวันนี้แล้วนะครับ เค เอฟ ซี ยังไม่เปิดออกไปเลยเด็กๆไปเดินหาอะไรกิน มาถึงก่อนเวลาผมได้ทำการจองไว้ในเวลา เจ็ดนาฬิกาพลังงานเหลือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร สถานีท่าจีนรุ่งเรืองปิโตรเลียมแล้วเราก็เข้าใช้งาน รอเวลาอีกสองนาทีนะครับจุดชาร์จจุดแรกชาร์จไป สามสิบ นาทีก็ได้พลังงานกลับมานะครับรวมแล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันปรับโหมดเป็นโหมด Eco ก็จะได้เป็น สองร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรโอเคเราออกเดินทางไปยังจุดชาร์จจุดต่อไปครับ ตอนนี้ลุ้นมากๆเลยนะพลังงานเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง เมื่อกี้ใช้ความเร็วเยอะไปหน่อย ยังเหลืออีก ห้า กิโลเมตรถึงสถานีชาร์จ สามร้อย ยอดพลังงานเราเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ ยี่สิบ กิโลเมตร ขึ้นเตือนโลเบตแล้วตอนนี้ผมก็วิ่งอยู่ที่ แปดสิบ เราก็เปิดโหมดเคอร์ไปด้วยนะครับ ระดับสามเลย ไอ้วิ่งได้ สิบเก้า กิโลเมตรที่เหลือ แต่ระยะทางที่จะเหลือเข้าปั๊ม สี่ กิโลเมตร ผู้โดยสารไม่รู้เรื่องเลยหลับแบตเตอรี่กำลังจะหมดแล้ว จุดที่ลุ้นที่สุดเลยสำหรับการเดินทาง สี่ วันนี้แต่เราได้ทำการจองไว้แล้วนะครับได้ชาร์จชัวร์แน่ๆแต่ที่ลุ้นก็คือว่า ถ้าเกิดว่า สถานีชาร์จ ไม่มีปัญหาอะไรไม่ error นะครับเราก็สามารถที่จะชาร์จได้ทันถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่สามารถชาร์จได้ไปต่อไม่ได้เลยนะครับเราต้องเหลือระยะทางไว้สำหรับแผนสำรองนิดนึงอ่าเห็นปั๊มแล้ว ตอนนี้ เก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีเรารออีกประมาณแปดนาที ก็น่าจะโอเคนะครับ พลังงานแบตเตอรี่เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ สิบหก กิโลเมตร แต่ตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีชาร์จเรียบร้อยแล้ว แค่เพียงรอเวลาครับอีก ห้า นาทีนะ เพราะเราจองไว้ตอน สิบ นาฬิกา อันนี้เกิดปัญหานิดนึงที่ปั๊มปตทสามร้อยยอดตู้ของ อี พี Station เกิดการ error ไม่มีสัญญาณทั่วประเทศเลยทำให้ไม่สามารถชาร์จได้ ตอนนี้ก็เหลือพลังงานแค่เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ สิบหก กิโลเมตร ก็ไม่เพียงพอที่จะไปสถานีชาร์จต่อไป ก็เลยต้องรบกวนทางปั๊มปตทชาร์จแบบ เอ ซี ไปก่อนแบบฉุกเฉิน เครื่องมือฉุกเฉินที่อยู่ในรถสามารถที่จะช่วยได้ แบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดการปั๊มปตทสามร้อยยอดที่ช่วยเอื้อเฟื้อตรงนี้ให้ แต่ก็ช้าหน่อยครับ ก็ให้ชาร์จไปถึงจุดต่อไปจุดต่อไปก็จะมีที่ เอ็ม จี ประจวบคีรีขันธ์โทรเช็คกับทาง เอ็ม จี ประจวบคีรีขันธ์อีกครั้งหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็เป็นจุดสำคัญเช่นเดียวกันครับที่ต้องมาคำนวณดู แต่อย่างไรก็ดีทิศทางไปตรงนี้แน่นอน เรื่องราวของปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นผมเชื่อว่าทางผู้ที่เกี่ยวข้องพยายามแก้ไขปัญหาอยู่แล้วครับ เราชาร์จแบตเตอรี่ที่ปั๊มสามร้อยยอดก็ได้ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ จุด ชาร์จแบตเตอรี่จุดที่สามสำหรับวันนี้อยู่ที่ท่าแซะอยู่ฝั่งตรงข้ามต้องยูเทิร์นกลับมา จากจุดชาร์จที่ท่าแซะชุมพรเราก็เพิ่งเสร็จกันเสียเวลาพอสมควรทีเดียวสัญญาณล่มทั่วประเทศเลยของปตทวันนี้ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ call center แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของภาคพื้นที่ปั๊มปตทมาทำการ reboot เครื่องใหม่ให้ก็กว่าจะเสร็จนะครับก็ร่วมชั่วโมงกว่านิดหน่อยเราเสียเวลาการเดินทางมานิดนึงก็ได้แบตเตอรี่มา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้จำนวนกิโลโหมด Eco นะครับก็อยู่ที่ สามร้อยสามสิบหก กิโลเมตรเราก็จะไปชาร์จจุดต่อไปเกิดปั๊มปตทไชยาไม่ได้เราก็ข้ามไปศูนย์ เอ็ม จี ของสุราษฎร์เลยครับ จุดชาร์จที่สี่ ปั๊มชัยยา สถานีชาร์จ อี พี Station เราได้จำนวนแบตเตอรี่มาอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลขสวยมากเลย สามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรวิ่งได้อีก คาดว่าจากจุดนี้กว่าจะไปถึงสงขลาหรือหาดใหญ่เนี่ยก็น่าจะชาร์จอีกหนึ่งจุดก็คือที่อำเภอทุ่งสงเป็นที่แรกครับสำหรับการเดินทางวันนี้ที่เราไม่ได้เสียเวลาเลย มาตามเวลาเป๊ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ จุดสุดท้ายสำหรับการชาร์จในวันนี้ที่ศูนย์ เอ็ม จี ทุ่งสง ระยะทางที่เหลือที่ผมจะวิ่งไปถึงบ้านที่อำเภอหาดใหญ่อยู่ที่ สองร้อย นิดๆ เหลือเพียงพอสำหรับจะนำรถไปคืนณจุดรับรถที่สนามบินหาดใหญ่ นี่คือตู้ชาร์จนะครับ เดี๋ยวไปดูกันจะขึ้น ลักษณะการชาร์จแบบนี้ เป็นตู้ เอ็ม จี โอเค ถึงบ้านแล้วครับ เกือบเที่ยงคืนพอดีเลย ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาที แบตเตอรี่เหลือแล้วก็วิ่งได้อีก แปดสิบเอ็ด กิโลเมตร ไว้คืนพรุ่งนี้พอดีเลย ระยะทางทั้งหมดสำหรับทริปนี้ สี่ วันด้วยกัน สองพันสองร้อยหนึ่ง กิโลเมตร สองพันสองร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ไปกับสมุทรปราการหาดใหญ่ ค่าใช้จ่ายในการชาร์จพลังงานแบตเตอรี่ ศูนย์ บาทสำหรับทริปนี้ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ
คุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชมคลิปวิดีโอผมจนจบ หากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ ท่านสามารถแชร์ได้นะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอของผมทุกคลิป กดไลค์ กดติดตามเพจ และกด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามช่อง YouTube น้าต้อมคนบ่อยาง แล้วพบกันกับสิ่งดีๆที่ท่านจะได้รับในคลิปต่อไปครับ